จากกรณีอุบัติเหตุนะครับวันนี้กรมการขนส่งทางบกออกประกาศกรมการขนส่งทางบกเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการตรวจสภาพรถตามเงื่อนไขในใบอนุญาตประกอบการขนส่งสำหรับรถที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอัดหรือแก๊สปิโตรเลียมเหลวเป็นเชื้อเพลิง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกำหนดให้ผู้ประกอบการรถโดยสารที่ใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี และ แอล พี จี ทั่วประเทศต้องนำรถเข้ามาตรวจสภาพรถที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงห้า สำนักงานขนส่งจังหวัดหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขา โดยมาตรฐานการตรวจสภาพรถต้องตรวจผ่านตามเช็คเช่น อุปกรณ์และส่วนควบต้องมีความมั่นคงแข็งแรงไม่ชำรุดเช่นถังก๊าซต้องไม่บุบบวมผุกร่อน เหล็กรัดถังและสกรูยึดขาถังต้องยึดอย่างมั่นคงแข็งแรงตัวถังต้องไม่หมดอายุ หมายเลขถังและจำนวนต้องตรงกับที่ปรากฏในระบบ อุปกรณ์ความปลอดภัยในรถนั้นต้องมีครบและพร้อมใช้งานทั้งประตูฉุกเฉินเข็มขัดนิรภัยค้อนทุบกระจกถังดับเพลิง ถ้ารถโดยสารที่เข้าตรวจสภาพรถแล้วไม่ผ่านกรมการขนส่งทางบกจะพ่นข้อความห้ามใช้จนกว่าจะนำรถไปแก้ไขและนำมาตรวจสภาพให้ถูกต้องใหม่อีกครั้งหนึ่งพร้อมกำชับผู้ประกอบการต้องนำรถโดยสารเข้ามาตรวจสภาพให้แล้วเสร็จตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ รายละเอียดในคำสั่งก็แยกประเภทรถโดยสารที่ติดตั้งแก๊ส ซี เอ็น จี แอล พี จี ไว้ดังนี้นะครับก็คือ หนึ่ง ถ้าเป็นรถโดยสารไม่ประจำทางขนาดใหญ่รถตู้รถมินิบัสไม่ประจำทางและประจำทางเฉพาะในกทมให้ตรวจสภาพให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รถโดยสารประจำทางขนาดใหญ่ บวกรถบัส ซี เอ็น จี นี่นะครับให้ตรวจสภาพรถให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม รถที่ติดตั้ง แอล พี จี ให้ตรวจสภาพรถ ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นกัน กรมการขนส่งทางบกได้ประสานไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับในกรณีที่โรงเรียนจะตัดจัดทัศนศึกษา และเดินทางด้วยรถโดยสาร ขอความร่วมมืองดเว้นการใช้รถโดยสารในกลุ่มนี้จนกว่ามาตรการตรวจสอบจะแล้วเสร็จเพื่อความปลอดภัย และจะร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการสถานศึกษาทั่วประเทศในกรณีมีความจำเป็นต้องใช้รถเช่าเหมาหรือรถโดยสารไม่ประจำทาง ก่อนจะนำนักเรียนไปทัศนศึกษาหรือเดินทางออกนอกพื้นที่ ก็ขอให้สถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานสำนักงานขนส่งจังหวัดตรวจสอบความพร้อมของรถและซักซ้อมมาตรการความปลอดภัยก่อนออกเดินทางทุกครั้งครับ